ท่องเที่ยวชมธรรมชาติโดยชุมชนบ้านห้วยฮี ท่องเที่ยวชมธรรมชาติโดยชุมชนบ้านห้วยฮีโมเดลต้นแบบดูแลธรรมชาติอย่างยั่งยืน ปรับภูมิทัศน์ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีสร้างแลนด์มาร์คสำหรับจุดบริการนักท่องเที่ยว นายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนายสังคม คัดเชียงแสน นายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มอบหมาย นายสุภาพ บุญสว่าง ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนายพิพัฒน์ จันทมณีสมบูรณ์ พัฒนาการอำเภอแม่ฮ่องสอน พร้อมทีมงานพัฒนากร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ฮ่องสอน ผู้ใหญ่บ้านห้วยฮี และคณะกรรมการหมู่บ้าน ดำเนินกิจกรรมปรับภูมิทัศน์ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี สร้างแลนด์มาร์คสำหรับจุดบริการนักท่องเที่ยว บ้านห้วยฮี หมู่ แปด ตำบลห้วยปูลิง เนื่องจากบ้านห้วยฮีเป็นพื้นที่ตั้งของดอยปุยหลวง ซึ่งมีความสวยงามระดับโลก ทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มาชื่นชมความงดงามของดอยปุยหลวง ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมตร มีทัศนียภาพงดงาม วิวรอบทิศทางไกลสุดลูกหูลูกตา สามร้อยหกสิบ องศา โดยนายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เดินสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวมาแล้วตลอดเส้นทาง และได้จัดประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้เป็นที่รู้จัก และนำการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม การดูแลสิ่งแวดล้อมและรักษาธรรมชาติให้ยั่งยืน มาเป็นแนวทางหลักในการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติในจังหวัดแม่ฮ่องสอนในการดำเนินกิจกรรมในวันนี้ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวให้สวยงามสะอาดตา ปรับทัศนียภาพของน้ำตกให้สวยงาม สามารถเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ ขุดและปรับแต่งดินที่น้ำพัดพามาสะสมจนเตื้นเขิน ให้เป็นสระน้ำสวยงาม ให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อน สร้างจุดถ่ายภาพบนสะพานเชื่อมจุดบริการนักท่องเที่ยว และศูนย์จำหน่ายสินค้าให้มีความสวยงามโดยใช้วัสดุธรรมชาติมาประยุกต์ให้เกิดความสวยงาม และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม โดยได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน และพี่น้องในพื้นที่ ทั้งนี้จะได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยความร่วมมือของชุมชนและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้เกิดความยั่งยืนต่อไป ทศพล ภาพข่าว สุกันวลีสุวรรณรายงาน